ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ครับ วันนี้ก๊อฟเอารถดีๆ รถสวยๆ มาให้เลยนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ก่อนจะไปรับชมกันช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้ใกล้วันปีใหม่แล้วก็ขอให้พวกพี่ๆมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับผมอ่าการปีใหม่นี้แล้วก็ไปหาครอบครัวไปหาพ่อแม่ได้เลยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมหลังปีใหม่เราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวก๊อฟจะเอารถดีๆรถสวยๆมารีวิวให้พวกพี่ๆได้เห็นกันคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งจะล้างเสร็จเลยนะครับราคายังไม่ได้ตั้งอะไรเลยเดี๋ยวก๊อฟจะแจ้งให้ฟังก่อนเลยมาดูกันเลยนะครับผมมาร์ท นี่เลยปี สองพันยี่สิบ นะครับผมตัว E สวยๆเลยมีล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้พร้อมเลยคันนี้ สวยๆเลยเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนี่มาร์ท ปี สองพันยี่สิบ นี่จะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับสปอตไลท์มาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่ายาวๆเลยก่อนดูรอบคันมาแจ้งห้องเครื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวราคาท้ายคลิปอืม เป็นไงครับ ตามสเต็ปเหมือนเดิมห้องเครื่องน็อตไม่มีแกะไม่มีถอนนะครับผมฝากระโปรงนี่มอกยังมีอยู่เลยนี่ของแท้ต้องมีมอก ดูเครื่องยนต์สวยใสสะอาดเครื่องยนต์พันสองนะครับผม แรงม้าอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าแรงม้าปีสองพันยี่สิบเกียร์ออโต้มีแอร์แบ็ก เอ บี เอส ให้นะครับแบ็คคู่นะครับผมมามาดูรอบคันกันก่อนคันนี้เป็นรถที่สวยงามมากรถวิ่งอยู่ สองหมื่น กว่าโลโอ้โหดู ล้อขอบสิบห้าเป็นลายดิสโมสวยจริงๆอันนี้เข้ากับตัวรถเลยแดงดำสวยมากเลยนะครับมามามาดูรอบคันกันเลยอยากให้พี่สนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ห้านะครับผมหรือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับผมสวยงามมากคันนี้เป็นไงโอ้โหดูภายใน กว้างขวาง นี่ ดู เดี๋ยว ยางอะไหล่มีให้ครบแมลงมีครบแน่นอนครับยางอะไหล่อยู่ข้างนอกเพราะเพิ่งล้างเดี๋ยวรอทำความสะอาดภายในโอ้โหกว้างขวางเป็นรถเล็กๆใช้ในเมืองหรือนอกเมืองก็ได้นะครับโอ้ข้างในกว้างขวางมากใครที่สาวกมาร์ทสีแดงเซ็นเซอร์รอบคันเลยนี่เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์หลังนะครับผมสวยๆเลยไปเราไปดูภายในกันไหม อ่า
ได้ไปเลย
เราไปดูภายในกันวนวนวนให้พี่พี่เห็นเห็นกันเลย ดูรถไม่เป็นก็มาซื้อกับก๊อฟได้นะครับเราคัดเกรดคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วนะครับคันนี้ทุกคัน การันตีแน่นอนคลิ้วมีให้ครบคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กุญแจ มีให้ครบเลยคันนี้ เซ็นทรัลลงเซ็นทรัลล็อกให้มีเลยนี่ครับผมวิทยุมาเดี๋ยวตากล้องไปเฉยฉายภายในสักหน่อย เบาะทำมาให้แล้วเป็นเบาะ หนังสีดำสวยๆเลยมาเข้ามา ของเดิมจะเป็นเบาะเบาะผ้า ทำเบาะหนังมาให้พร้อมแล้วคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในนะครับเพราะรถเพิ่งมา จอ Priority สองดินมีติดตั้งมาให้แล้วนะครับ มีจอถอยหลังให้นี่เป็นไงชัดแจ๋วไมล์วิ่งอยู่เพียง สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลนี่เลยเป็นไงแบ็คมีให้คู่หน้านะครับผมคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแอร์เย็นเพลงเพราะวิทยุมีกล้องถอยหลังด้วยความสะดวกสบายนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังเพราะคันนี้ออปชั่นเต็ม ติดตั้งไว้ให้พร้อมเลย มาเรื่องราคากับ ปีรถเดี๋ยวได้บอกให้ ระบบไฟฟ้ามีครบใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังก็บอกไว้เลยว่าสวยจริงๆนี่มาเลย คันนี้ มาร์ช ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ พันสอง ร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้ากับปี สองพันยี่สิบ สวยๆอย่างนี้ชุดแต่งไม่พร้อมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้ผมรับรองเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนออกรถเพียง เก้า บาทดูรถได้ที่ไหนจ๊ะ
เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า
ลำลูกกาคลองเจ็ดพาดูมาดูได้เลยนะครับผมคันนี้เดี๋ยวก็เสนอราคาให้เลยปี สองพันยี่สิบ ก็ตั้งหน้าร้านอยู่เซ่ เน็ตๆเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทออกรถเพียง เก้า บาทเท่านั้นเองไม่แพงนะครับราคานี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเอง ห้าพัน ปลายๆคันนี้เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกรถได้นี่ฝากเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับใครที่อยากได้รถมาสวยๆการันตีแล้วไม่ต้องชุดแต่งนี่หลายหมื่นอ่ะ ต้องมีสองสามหมื่นล้อก็หลายตังค์แล้วตอนนี้ ทุ่นไปเยอะเลย ขับไปนี่รอแน่นอนใครที่ดูคลิปก๊อฟแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผมอยากจะเอารถดีๆสวยๆการันตีคุณภาพอย่างนี้เอามาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันปารอบคันอีกสักรอบนึงให้พี่ๆเห็นกันมา